ผมไม่สนใจนะครับว่า คุณจะเป็นพ่อผมเป็นอะไร คุณแค่ทำให้ผมเกิดมานะครับ คุณไม่ได้เลี้ยงผมนะครับ ผมโตมาด้วยความเจ็บปวด นะครับ โตมาแบบโดดเดี่ยวนะครับ ต้องฟัดเองต้องสู้เองต้องอะไรเองหมดนะครับ มาในวันนี้ มันสายไปแล้วครับ จะมองว่าผมเกเรก็ได้นะครับ แต่ผมคิดอย่างนี้จริงๆ ไม่ได้เลี้ยงผม ผมไม่เรียกว่าพ่อ ไม่ใช่พ่อผม
คือคนด่าน้องผู้ชายคนนี้เยอะนะในคอมเมนต์ คือมีหลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณบาปนะ คุณไม่สามารถมาพูดอย่างนี้เกี่ยวกับพ่อตัวเองได้ไม่ว่าพ่อจะทำยังไงก็ตามแต่เถอะคุณห้ามด่าเขานะฮะแล้วด่าเขาเยอะเลยนะว่าบาปว่าจะตกนรกอะไรเงี้ยซึ่งพี่ขออนุญาตพูดก่อนได้ไหมฮะพวกคุณไม่มีสิทธิ์ไปคอมเมนต์แบบนั้น คุณไปเผชิญสิ่งที่เขาเผชิญมันเหรอ ขอได้ถามก่อนได้ไหมฮะคือในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ที่ถูกพ่อทิ้งด้วยเช่นกัน พี่สามารถพูดได้ 100% ว่ามันเป็นสิ่งที่เจ็บที่สุดในโลกในฐานะลูกชาย คือพี่อ่ะขอได้พูดก่อนได้ไหมฮะโคตรรักพ่อตัวเอง แล้วหลังจากที่พี่โดนเตะออกจากบ้านอะเธอรู้ปะพี่โทรหาพ่อทุกวันเลย พี่รักเขาขนาดเนี้ย แต่ไม่ว่าพี่ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรก็ตามแต่เถอะในชีวิตพี่เขาไม่เคยช่วยพี่เลย ไม่เคย ถามว่าโกรธไหมโกรธถามว่าเจ็บไหมเจ็บถามว่าในบางวันเนี่ย พี่อยากจะระบายออกมาไหมอยาก แล้วพี่พูดเลยนะ กับผู้ปกครองบางท่านเนี่ย ที่เป็นอย่างนี้กับลูกตัวเองเนี่ยนะฮะ คุณนี่แหละบาปทุกคนอย่าเพิ่งมาด่าพี่ฟังพี่ให้จบเถอะนะ คุณนี่แหละบาปคือคุณมีลูกไปทำไม เข้าใจกันนี้ไหมฮะ คือคุณมีความรับผิดชอบด้วยความเคารพสุดๆเลยนะฮะ ถ้าคุณจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดมา คุณต้องมองภาพกว้างก่อนว่า คุณไหวไหม หรือคุณมีสติพอในการเลี้ยงไหม คุณสามารถรักเขาได้ไหม คือเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะเว้ย เขาเป็นคนซึ่งมีหัวใจกับการที่เราจะให้เด็กคนหนึ่งเนี่ย เกิดมาแล้วทิ้งเขาเลย อันนี้แหละบาปแต่ ในขณะเดียวกันคือพี่เชื่ออย่างนี้เลยนะทุกคนจ้ะทุกเหรียญเนี่ยมีสองด้าน ทุกเหรียญมีสองด้านเลย แล้วสิ่งที่พี่ค้นพบในชีวิตตัวเองคืออะไรรู้ป่ะแล้วเด็กๆทุกคนฟังพี่ให้ดี ถึงแม้พ่อของพี่ จะเป็นยังไงกับพี่ก็ตามแต่เถอะ พี่จะพูดให้เกียรติเขาอยู่ดี คือพี่เชื่ออย่างนี้เลยนะ ถ้าไม่ว่าจะเป็นแค่ผู้ปกครองเราหรือคนอื่นหรือใครก็ตามแต่เจ้านายเราถ้ามีคนมาร้ายกับเราใช่ปะ แล้วเราไปดีกับเขา เธองงไหมเราได้บุญ แต่นอกจากเรื่องบุญแล้วเนี่ย ถ้าเธอดูคนที่สำเร็จที่สุดในโลกดีๆเนี่ยหลายคนไม่มีพ่อเลยนะเธอรู้ปะคือไม่ว่าคุณจะดู Alicia Keys หรือ Justin Bieber หรือว่า Leonardo DiCaprio ก็ตามแต่เธอหรือ Kanye West เนี่ยคือคนเหล่านี้เธอ เขาไม่มีพ่อเลย หรือเขาโดนพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็กด้วยเช่นกัน แต่ถามว่าทำไม ในเมื่อที่เขาเจอความยากไปตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยถามว่าทำไมเขายังสามารถสำเร็จไปถึงขั้นนี้ได้ เชื่อพี่เขาจะเป็นคนที่ keep positive เสมอ คือถ้าคุณดูคนเหล่านี้พูดถึงพ่อตัวเองเธอ เขาไม่ค่อยด่าเขานะ คุณสังเกตให้ดีเลยนะฮะเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยชื่นชมเขาไปเรื่อย เฮ้ยพ่อเราก็พยายามให้ดีที่สุดของเขา เธอนึกออกป่ะ คือเชื่อพี่เถอะ มันมี energy อะไรบางอย่างในชีวิตเนี้ย ในวันที่คุณไปเจอความไม่ยุติธรรมมา แต่คุณให้อภัยเขาได้ นั่นคือวันที่คุณจะสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นในวันนี้พี่ขอให้กำลังใจน้องๆคนไหน หรือพี่ๆคนไหนที่เจอวัยเด็กเหมือนพี่แล้วกัน ที่มีความรู้สึกที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีจุดปมด้อยตรงนี้มาตลอด กับการที่พ่อหรือแม่เราเนี่ยไม่รักเราเลยคือพี่เข้าใจเธอเลย มันเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดในโลก แล้วมันสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าจะไว้ใจใครได้ไหม คือมันสามารถไปถึงขั้นนี้ได้เลย ถึงพี่บอกไงว่ามันเป็นบาปกับผู้ปกครองที่ไม่ดูแลลูกอย่างที่ควร แต่ชีวิตนี้ไม่ perfect แล้วมันจะไม่มีวันหรอกเธอ ไม่ว่าเราจะอายุถึงกี่ปีกี่ปีก็ตามแต่เถอะที่เราจะเจอโลกที่มีคำว่าสมบูรณ์แบบมันไม่มี ความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ในวันที่เรามาเจอความชิบหายแบบนี้ไปแล้วเนี่ย เรามีทางเลือก เราเลือกได้ว่าเฮ้ยเราอยากจะใช้สิ่งที่เราเจอมาเนี่ย เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราสำเร็จมากขึ้น หรือเราจะแค่รู้สึกโกรธรู้สึกแย่ไปตลอดชีวิต คือถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าการเลือกทางที่ positive การเลือกทางที่มีการให้อภัย หรือการพูดให้เกียรติพ่อแม่ตัวเอง หรือการบอกเขาว่าเฮ้ยเรารักป๊านะ เรารักม้านะไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรก็ตามแต่เถอะเรายังรักคุณเรายังให้เกียรติคุณ คือคุณเชื่อพี่ได้เลยว่าคุณจะสำเร็จมากมายอย่างแน่นอน ตามนั้นคือจบ